สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าทุกท่านนะครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 67 นะครับ พอดีเห็นมีคนสนใจก้อนนี้เยอะนะครับ มันเป็นก้อนเสียงดีที่โลกลืมนะครับ ผมจะมีสะสมไว้ที่เป็น distortion ตัวเดียวตัวก้อนเล็กเนี่ย ก้อนนี้ก้อนเดียวนะครับ แล้วจะมีรุ่น Phaser distortion ที่เป็นก้อนใหญ่เก็บสะสมไว้อีกจำนวนหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในห้องเก็บของยังไม่มีเวลาไปรื้อนะครับ ก้อนนี้เป็น ROSS distortion ก้อนที่เป็น made in ไต้หวันช่วงประมาณช่วงปี 80 นะครับ หายากนะครับ ด้วยตัวมันเองเป็นเสียงแตกแบบวินเทจนะครับ แตกไม่มากนะครับ บางคนเราไปเล่น เอ๊ะทำไมมันเล่นยากจังอะไรอย่างเงี้ย เสียงมันเล่นยากจัง จริงๆ เวลาเอาไป boost นะครับ ดีมาก boost กับแตกก้อนไหนก็ได้ หรือ boost กับแตกตู้ก็ได้นะครับ ด้วยตัวมันเองเล่นพวกเพลงเก่าๆ พวก Led Zeppelin พวกแบบสมัยก่อนๆดีมากนะครับ อันนี้ห้องของผมเองครับ ยืนยันนะครับ ท่านเคยติดตาม Facebook กีตาร์สันโดษก็จะเห็นอยู่ว่า อุปกรณ์พวกนี้อยู่ในห้องสอนกีตาร์ของผมนะครับ สภาพกล่องใหม่เอี่ยมนะครับ มันเก่าจากการเก็บสะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าใหม่เอี่ยม กล่องยังสภาพดีครับ พูดใหม่ แต่ว่ามันเก่าเก็บจากการสะสมก็ยังอยู่ว่าสภาพดีนะครับ กล่องสีเหลืองสภาพดีนี่ครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย ตัวนี้เป็นล็อต made in ไต้หวันยุคช่วงปี 80 นะครับ แต่กว่าๆนะครับ มันจะมีล็อตแรกๆเลยเป็น USA ซึ่งหายากมากแล้วราคา eBay แพงมากนะครับ เนี่ยกระดาษที่กล่อง made in ไต้หวันยังอยู่เลยครับ เป็นล็อตรุ่นเก่าเลยนะ 80 มันใช้อะไรแบบ ไม่แพ้ Boss Japan นะครับนี่ครับ กล่องสภาพดีแล้วก็ตัวเอฟเฟกก็ยังใหม่เอี่ยม ด้านในก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ มีตัวเอฟเฟก มีซองที่ใส่เอฟเฟก มีใบนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Ross แต่สติ๊กเกอร์อาจจะเสื่อมไปแล้วนะครับไอตัวกาวเหนียวอาจจะเสื่อมไปแล้วนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์ให้2แผ่นนะครับ อุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์จะมี2แผ่นนะครับ แต่คิดว่าความเหนียวน่าจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใบ Ross นะครับ ตัวเอฟเฟกก็สภาพมือหนึ่งครับ เก็บสะสมไว้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้หัวเสียบแบบเป็นหัวแกนยาวอ่ะโดยตัวผู้นะครับ ใช้ 9 โวลต์ที่ใช้กับ Boss ได้เลยนะครับ สภาพมือหนึ่งสะสมครับ อันนี้คราบความชื้นเฉยๆนะครับ ไม่เคยเสียไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยม ป้าย Made in ไต้หวันยังอยู่เลยครับ เดิมๆหมดทุกอย่าง นี่ครับ เดี๋ยว ผมถือโอกาสรอสักครู่นะครับ ผมเอามือถือตั้งตรงนี้เลย นะตั้งบนขากล้องตรงนี้เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดู นะครับ ดูให้ครบไปเลยนะครับ จะได้ทำคลิปครั้งเดียวแต่ว่าคลิปเสียงไม่มีเวลาทำนะครับ เดี๋ยว ก็ตามที่บอกเลยครับ เสียงดีตามที่บอกเลยครับ ซื้อ serial number มีทั้งตัวปั๊มนูนะครับ อยู่ครบหมด แล้วก็ตัวป้ายไต้หวันอยู่ทั้งตัวเครื่องและกล่องนะครับ อยู่ครบจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดู ใช้งานได้ดีนะครับ ผม test เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หากมีคนซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ให้ก่อนส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ test ปุ่มปรับทุกอย่างให้ทำคลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วแพ็คอย่างดี แต่ขออนุญาตส่งหลังปีใหม่นะครับ ส่งไปตอนนี้ก็ไปตกค้างเปล่าๆ นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปไปใส่ ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวต้องแกะให้มันหลุดออกมาเลย โอเค มันเป็นรุ่นเก่าตอนนี้ผมอายุ50กว่านะครับมันเป็นรุ่นเก่าในสมัยผมอายุเป็นวัยรุ่นน่ะ20อายุ20เดินหลังกระทรวงก็เจอแล้วก้อนเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวเอาถ่านออกเลยแล้วกันนะครับ พอปกติก็ไม่ได้ใช้ถ่านอยู่แล้วขออนุญาตไม่รับประกันเรื่องการใช้ถ่านนะครับ เพราะว่าถ่านเนี่ยขั้วเคิมก็เสื่อมหมดแล้วนะครับ เดิมๆหมดครับ นะครับ คาปาเขียวโบราณนะครับ พอร์ตโบราณฐานสีน้ำตาลเข้มนะครับอุปกรณ์โบราณ ที่ใช้กับวาล์วรุ่นเก่าๆนะครับ ค่า R โบราณนะครับ สวิตช์ เขียนว่าอะไรมีตัวปั๊มเยอะแยะเลย เดี๋ยวนะครับ ผมขอดู ผมอ่านไม่ออก มันดูมองไม่ชัดในกล้อง เดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งให้แล้วกัน มีตัวปั๊ม อ๋อ Japan ครับ ใช้ อ๋อโหตัวสวิตช์เหยียบเนี่ยเป็นตัวของ Japan นะครับใช้ของดีนะครับ ตัวล่างเนี่ยเห็นไหมครับ JAPAN ของ Japan นะครับ ผมจะไม่หงายบอร์ดวงจรนะครับเดี๋ยวมันเกิดการเสียหายนะครับเดิมๆหมดทุกอย่างครับผม ชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกคลิปหนึ่งนะครับ เทียบขนาดให้ดูนะครับเทียบขนาดกับบอสนะครับ เทียบขนาดกับ DOD นะครับ DOD นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดครับ ใหญ่กว่าบอส นิดนึง นะครับ กระทัดรัดครับอยู่กับมือก็แค่นี้เองครับ ขอบพระคุณมากครับ